ด้านนักวิชาการเศรษฐศาสตร์ศูนย์ ASEAN ศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุว่า หากมองในมุมการนำเข้าและส่งออกสินค้า ที่เดิมทีไทยทำแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี อาจจะสร้างความลำบากใจให้กับสองรัฐบาลเล็กน้อย แต่ในระบบเศรษฐกิจในบริเวณชายแดน จะสามารถดำเนินต่อไปได้ โดยมีปัจจัยในด้านของค่าขนส่งที่อาจจะลดลงหรือเพิ่มขึ้น ขึ้นอยู่กับปัญหาเกี่ยวกับความไม่สงบบริเวณชายแดน
ผมมองในเรื่องของความระมัดระวังของการค้าของไทยในเรื่องของรัฐะเนี่ยค่อนข้างจะลำบากใจมาก เพราะว่าถ้าที่เป็นที่ทราบกันอย่างเป็นทางการก็คือเรามีรูปแบบของการค้าที่เป็นรัฐคือ จี ทู จี แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเดิมของการค้าชายแดนน่ะมีกองกำลัง บี จี เอฟ ซึ่งเป็นเสมือนหนึ่งกับตัวแทนในเรื่องของการดูแลชายแดนพอการสถาปนาในเรื่องของแบบนี้ที่เป็นตัวแทนรัฐมากขึ้นคำถามก็คือว่าจริงๆแม้ว่าจะไม่มีหรือมีการสถาปนาอย่างเป็นทางการก็ตาม การค้าชายแดนนอกระบบเนี่ยมันเสรีมาตั้งนานแล้ว ไม่มีใครไปปิดปิดกั้นมัน เพียงแต่ว่าคุณอยากไปสะดวกหรือเปล่า ถ้าคุณอยากสะดวกคุณก็ต้อง มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทาง
ส่วนปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู ออกแถลงการยืนยันอย่างชัดเจนว่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการประกาศเอกราชของสาธารณรัฐกอทูเล ภายใต้การนำของเนดาเมีย ซึ่ง เค เอ็น ยู ได้ถอดถอนจากองค์กรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณีถูกกล่าวหาว่า ละเมิดกฎระเบียบและก่ออาชญากรรมสงคราม การตั้งสาธารณรัฐกอทูเลไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงในพื้นที่ กระทบต่อความน่าเชื่อถือต่อองค์กรชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ขณะเดียวกัน เค เอ็น ยู ชี้แจงว่าโครงสร้างการบริหารองค์กรตั้งอยู่บนกระบวนการประชุมสมัชชาและการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญครอบคลุมทั้งเจ็ดเขตการปกครอง และยังคงต่อสู้ต่อต้านระบอบเผด็จการ